อ๋อตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณตั้มเนี่ย
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังพี่เรื่องมันยาวมากเลย
เอาไปไปไปเอาขึ้นไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนไปเร็วเดี๋ยวเจ๊ช่วย
ระวังระวังค่อยๆ
หมดสภาพแล้วโอ้ยคุณตั้ม
โอ๊ย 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 คุณ
อยู่นิ่งได้ไหมเนี่ย
ฟ้าใส คุณจะทำอะไรอ่ะ ทำไมจู่ๆมาอยู่ที่นี่ได้ ฮะ
โอ้ย อยู่นิ่งได้ไหมเนี่ย
นี่คุณ
เอามือออกก่อน ฉันจะได้ช่วยทำให้คุณเสร็จไวๆ
คุณ ทำไมต้องรีบด้วยอ่ะ ผมว่า ค่อยไปทำกันก็ได้นะ
ฉันไม่มีเวลามาทำอะไรช้าๆหรอกนะคุณ มีเรื่องอื่นต้องทำอีกเยอะ คุณเอามือออกก่อนนะ ฉันจะได้ช่วยทำให้คุณเสร็จสักที
ถ้าคุณรีบ ทำไมคุณไม่ถอดเสื้อผ้าออกล่ะคุณ ถอดออกสิ ถอดเลยแมวเหมียวปีนปีนแมวเหมียว แรงดี เดี๋ยว พอแล้ว
ไม่ ฉันจะตบจนกว่าคุณจะได้สติ เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ เอ้ย
ผมจะปล่อยคุณได้ยังไงล่ะคุณ ในเมื่อคุณเป็นคนกอดผมเองนะ
หายเมาหรือยัง
หายเมาตั้งแต่ตบครั้งที่สองแล้ว ฟ้าใส
ฮะ
ขอบคุณนะที่มาช่วยผมไว้
ถ้าเรื่องนั้น ไปขอบคุณคุณเปรี้ยวซุปเปอร์เลขาของคุณนะคะ ที่บอกฉันว่าคุณอยู่ไหน
ผมจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกคุณ ความจริง ผมไม่ได้ลาออกกะทันหันอย่างที่ใครๆเขารู้ ผมมีแผนอย่าง แต่คุณต้องเก็บเป็นความลับ
อาการแบบนี้เขาเรียกอะไร ฉันว่าฉันอาการหนัก ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ